สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องชะเอมจะมาเที่ยวเซนทรัลเวิลด์นะคะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ว้าว มีตึกสวยๆเยอะแยะมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ โอ้วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมาก อีกนิดก็จะถึงแล้วนะคะทุกคน ครั้งก่อนเคยมากับป้า ครั้งนี้มากับน้าค่ะ คนเยอะมาก กว่าจะหาที่จอดได้ก็ไปชั้น 7 เลยนะคะ ชั้นบนสุด เอ๊ะนั่นอะไร น่ารักจังเลย เป็นโดมคริสต์มาสค่ะ น่ารักมากเลย แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆก็จะเป็นลูกแก้วคริสต์มาสค่ะ เขาจัดได้สวยงามมากเลยค่ะ น้องชะเอมชอบมาก แต่ที่ชอบที่สุดคือ Toys ค่ะ หรือว่าร้านของเล่นนี่เอง <laughs> หนูอยากได้เลโก้ไปต่อบ้างค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะต่อไหวหรือเปล่า มิกกี้เมาส์น่ารักมาก ไปกันต่อจ้า ต่อไปแวะกันที่ลำโพงมาเชลกันค่ะ คุณน้าจัดไปหนึ่งกลุ่มเลยนะคะ อยากได้มั่งค่ะทุกคน อยากได้ เอาไว้แคสเกม สวยตระการตามากค่ะ ต่อมาเรามาดูข้างนอกที่เขาจัดงานกันบ้างนะคะ โอ้ มันดูล้ำเทคโนโลยีมากเลยค่ะ ชะเอมชอบมาก เคยอยากอยู่ในเมือง <laughs> แต่ละบูธจัดได้สวยอลังการมากเลยค่ะ โอ้ ถ่ายไม่หมดค่ะทุกคน คือคนเยอะมาก เขาจัดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิ คนเยอะมากด้วย สำหรับวันนี้น้องชะเอมต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย